ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว Foza 350 ที่เพิ่งไปรับมาเมื่อกี่วันที่แล้วนี่แหละไม่รู้จำไม่ได้ ภาพตอนนี้ก็อาจจะเลอะๆเกอะๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะ กล้องอาจจะนิ่งไม่นิ่งไม่มากนะ <laughs> ใช้มือถ่าย นี่รอบคันว่าประมาณนี้ฮะเดี๋ยวมารีวิวดีกว่ารถน่าจะเป็นปี 23 นะถ้าผมจำไม่ผิด แต่ชุดสีตัวนี้เป็นชุดสีทำมานะครับ ชุดสีตัวนี้ทำมาเนาะ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มที่อะไหล่แต่งกันก่อนเลยนะครับชิ้นหน้าก่อนเลยชิ้นหน้าก็จะเป็นคาร์บอนอันนี้เขาเรียกอะไรคิ้วไหมคิ้วปะคาร์บอนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคาร์บอนไอ้พวกจับรางสไลด์ก็เป็นคาร์บอนหมดเลยนะครับ แล้วก็อุดกระจกคาร์บอน อุดกระจกฝั่งนี้ก็คาร์บอน นะครับคาร์บอนหมดเลยนะครับผมแล้วก็ชุดหน้าก็จะมีขาจับชิว นะครับขาจับชิวตัวนี้ ไปดูใกล้ๆขาจับชิวนะครับแล้วก็มีน็อต เลด น็อตยึดชิวนะครับผมแล้วก็เป็นชิวใส สีเขาเรียกสีอะไรอะที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยนี่ผมไม่แน่ใจนะครับผมชุดหน้าก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวเขาจะมีไฟเลี้ยวในตัวให้นะครับอันนี้เขาทำน่าจะทำมาแล้วแหละ นะครับสำหรับไฟเลี้ยวในตัว นะฮะแล้วก็ชุดหน้าตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับก็มีอุดปลายแฮนด์อุดแฮนด์นะครับก็มีประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็เป็นเบาะปาดตัวนี้เป็นเบาะปาด2ตอนนะ เป็นเบาะปาด2ตอน ก็ไม่แข็ง ถือว่าดีเลยนะครับผมแล้วก็ได้ท่อ นี่มาดูท่อกันดีกว่าท่อเลยก็จะเป็นท่อของ PR2 นะครับผมอันนี้รถเอาออกไปใช้มาได้แค่ 2-3 ครั้งเองนะจากท่อใหม่ๆอ่ะดูดิ โอ้โหขาบขึ้นเลย นี่เป็นท่อ PR2 ครับรถยังไม่ได้ล้างนะลุยฝนมา เสียงแน่นๆนะครับ เสียงแน่นๆเลย แล้วก็มีโช้คฮะโช้คเป็น Profender ให้ดูฝั่งนี้ดีกว่าเห็นชัดกว่า นี่ฮะ Profender นี่ก็จะเป็นปรับ rebound ได้นะครับ ปรับได้ทั้งหมดกี่ระดับเอ่ยมันไม่แน่ใจเนี่ยนะอันนี้16 ระดับประมาณนี้16 ระดับ สำหรับ Profender ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูล้อเป็นสีทองมาเชส บอกเลยสวยๆทองนี้นะครับผมทองนี้สวยๆทองนี้เป็นสีทอง powder coat นะครับเป็นสีที่ร้านบอกว่าเป็นสีทอง powder coat นะ นี่ก็ สวยๆเลยนะครับสำหรับทองนี้ จริงๆทรงรวมรถก็ ประมาณนี้นะสวยๆนะเพราะว่าหน้าเขาโหลดมาให้ประมาณ 1.5 นิ้วนะ ถ้าจะคิดไม่ผิดนะ ร้านเขาบอกว่าโหลดหน้ามาประมาณ 1.5 นิ้วนะครับผมส่วนเสียงเครื่องตอนนี้ผมไม่สามารถสตาร์ทให้ได้นะพอดีว่า เสียงมันดังนะฮะแล้วก็เครื่อง มาที่เครื่องดีกว่า เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเดิมร้านรับประกันว่าเป็นเครื่องเดิม 100% แน่นอนนะครับไม่มีแกะนะครับแล้วก็ชุดข้างนี่ก็คือตอนแรกอ่ะร้านอ่ะเขาบอกว่า อาจจะมีชามมีเชิมอะไรมาแต่ทีนี้ผมมาไปลองรถมาแล้ว รถเครื่องเดิมชามเดิมข้างเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยมีแค่แต่งพวกภายนอกอย่างเดียวเลยผมมาไปลองมาแล้ว เดิมแน่นอน <laughs> คันนี้เดิมๆเลย นะครับผม คันนี้เดิมๆจัดทรงจัดสภาพมา ความเร็วผมลองจับ GPS ได้ที่140 146นะประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับผมหน้าไมล์ก็จมนะ ก็ คลิปก็มีประมาณนี้แหละครับรีวิวเจ้าคันนี้นะส่วนใครอยากดูคลิปขับเจ้าคันนี้เดี๋ยวรอดูคลิปในช่องได้เลยนะฮะผม เสียงก็ไปฟังเอากับใน GoPro เอาละกันนะครับผม ยังแจกอยู่นะ นี่ อะดรีลิน ถือว่าบอกเลยแล้วกันว่าผมจะแจกอะดรีลินปั๊มบนอะดรีลิน ตัวนี้ยังไม่เคยใช้นะครับ ตัวนี้ ปั๊มบนอะดรีลินเบอร์17นะครับไม่เคยใช้ ไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนนะ ถ้าผู้ติดตามครบ 1,000 Subscribe เมื่อไหร่นะครับแจกทันทีเลยนะครับปั๊มอะดรีลินเบอร์17นะฮะก็ถ้ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมถ้าไม่พลาดปั๊มเบอร์17ตัวนี้นะฮะแจกจริงแน่นอนนะครับผมยังไงก็ไปละ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ